ลองกดดิ มันจะมามันก็ดันเข้าไปมันก็กดออกมาอย่างนี้
สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็มีพระ พระปางประจำวันนะครับ กุวัดเกาะลอยนะครับ พระปางประจำวันกุวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่จังหวัดระยองนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปลุกเสกครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับ พร้อมเกจิอาจารย์อีกมากมายครับ ของดีน่าสะสมราคาแบ่งปันเลยนะครับ พระประจำวันนะครับ กุวัดเกาะลอยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกครับ เริ่มประจำวันจันทร์ก่อนเลยนะครับ วันจันทร์นะครับนี่ครับ พระประจำวันวันจันทร์นะครับนี่ครับ
คนกินเขาก็มาเติมกันอ่ะยาย
พระประจำวันวันจันทร์
เต็มเลย บ้าน
พระกุวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ พระจะไม่ได้แจกมาเป็นองค์นะครับ พระจะไม่ได้แจกมาเป็นแผงแผงใหญ่ๆนะครับ พระจะแจกมาเป็นแผงแผงใหญ่ๆนะครับ แจกชุดจากกรรมการครับ แจกชุดกรรมการแล้วเขาก็จะแกะออกมานะครับ แกะออกมาแบบนี้นะครับ แกะออกมาจากแผงนะครับ แล้วก็มาแบ่งบูชานะครับ อันนี้เป็นปางประจำวันนะครับ เป็นปางประจำวันจันทร์นะครับ พระกุวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ จังหวัดระยองครับ หลวงปู่ทิมวัดหาไร่ปลูกเสกครับ พระปางประจำวันนะครับนี่ครับ ปางประจำวันจันทร์นะครับ สีเหลืองสวยงาม พระปางประจำวันจันทร์ ต่อไปนะครับ เป็นพระประจำวันอังคารนะครับ พระประจำวันอังคารยังไงที่เขาจะอังคาร อังคารเป็นพระนอน อังคารเป็นพระนอนครับ พระกุวัดเกาะลอยนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่จังหวัดระยองครับ ปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกครับ ปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกครับ นี่ประจำวันอังคารนะครับ ถ้าสนใจวันไหนของประจำวันของท่านก็แบ่งบูชาได้นะครับ ไม่ได้ขายทั้งเจ็ดวันนะครับ แบ่งบูชาได้นะครับนี่ครับ พระปางประจำวันอังคารนะครับ วัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่จังหวัดระยองนะครับ
ไปเอาผ้ามาให้แม่
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับ
เบลนี่ก่อน
ปางประจำวันพุธนะครับ
ถ้าไปเซเว่นซื้อฝอยขัดหม้อให้แม่อันนึง
ปางประจำวันพุธนะครับ
สามบาทให้แม่อันนึงจำให้ได้นะ
ปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ พระชุดนี้ครับ จะมีคราบรอยเคลือบแลกบางอันก็ทาสีนะครับ อันนี้คราบรอยเคลือบแลกเนี่ยแลกติดจะติดกับไม้นะครับ ตอนที่เขาแจกมาครับ
เอาผ้าคีริ้วหน้าบ้านให้แม่ด้วยเนอะ
นี่ปางประจำวันพุธนะครับ
ผ้าคีริ้วในห้องด้วย
ผมแบ่งบูชาปางละสองพันห้าร้อยบาทนะครับ องค์ละสองพันห้าร้อยบาทนะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ มีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์องค์ละสองพันห้าร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สภาพนี้ถือว่าเป็นสภาพสวยนะครับ สภาพนี้ถือเป็นสภาพสวยนะครับ พระปางประจำวัน หลวงปู่ทิมวัดหาไร่ปลุกเสกครับ วันพุธผ่านไปนะครับ วันพุธรหัส ปางวันพฤหัสครับ อาจจะมีกระเทาะมากก็เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ พระปางประจำวันวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่ ปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกองค์ละ สองพันห้าร้อย บาท ประกันพระแท้ตลอดชีพองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทประกันพระแท้ตลอดชีพไปหาที่ไหนก็หาไม่เจอครับผมรับประกันได้เลยไปหาไม่เจอแน่นอนครับ เขาจะไม่ได้ขายเป็นองค์เขาจะขายเป็นบานบานใหญ่เลยครับ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพระปางประจำวันพุธนะพฤหัสนะครับอันนี้ ปางประจำวันศุกร์ครับ ปางประจำวันศุกร์
เธอไปเอาผ้าคีริ้วของ ทั้งหมดมาให้แม่เอาเอามาแล้วเหรอลูก
พระปางประจำวันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสก ออกวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ ออกวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ
ขอบใจมาก
บูชาปางประจำวันก็จะพบเจอสิ่งที่ดีนะครับ
คิดเอาให้แม่
พระบูชาปางประจำวันก็วันของใครก็วันของ วันของใครก็วันของมันนะครับบูชาวันในแต่ละวันของตัวเองครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองครับอันนี้ปางประจำวันวัน เอาวันเสาร์ไปไหนวะเนี่ย อ๋อปางประจำวันเสาร์นี่ปางประจำวันเสาร์
น่ารักแบบนี้เขา
องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะครับปางประจำวันเสาร์ครับ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนนี้เป็นปางประจำวันอาทิตย์นะครับสวยเดิมนะครับผมประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ปางประจำวันอาทิตย์นะครับองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอย่างนี้ถือว่าเป็นสภาพสวยครับมีรอยกระเทาะบ้างก็อาจจะเป็นบางองค์ครับเพราะพระแกะออกมาจากกรอบนะครับ ปางประจำวันอาทิตย์ครับถือถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับครับ รับประกันพระแท้นะครับ เดี๋ยวผม ย้อนกลับไปใหม่ คือชุดพระปางประจำวันวัดเกาะลอยครับ ชุดพระปางประจำวันวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ จังหวัดระยองครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับนี่ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกครับมีเจ็ดวันนะครับ ออกวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับออกวัดเกาะลอยปีสองห้าหนึ่งสี่ครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกครับปางประจำวันวันใครก็เอาไปบูชาครับบูชาแล้วรวยบูชาแล้วเฮงนะครับ บูชาแล้วปังนะครับสนใจนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับพระบูชาปางประจำวันครับหลวงปู่ทิมละหารไร่ปลุกเสกครับ โอเคนะครับวันนี้สวัสดีครับ